สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ราคาทองคำสปอตเมื่อวานช่วงกลางวันยังคงเดินหน้าปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ทำจุดสูงสุดในรอบ สอง สัปดาห์ แตะ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ แต่ว่าช่วงกลางคืนก็มีแรงเทขายออกมานะคะ ทำให้ปิดตลาดก็ปรับตัวลงไปเล็กน้อยนะคะ ปิดที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า ดอลลาร์ ลดลงไป หนึ่งจุดห้า ดอลลาร์นะ ซึ่งทองคำก็ยังมีปัจจัยหนุนนะคะ เงินดอลลาร์ยังอ่อนค่าลง ความหวังเรื่องสหรัฐจะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมนะคะ ส่วนกองทุน SPDR Gold Trust เมื่อวานนิ่งๆนะคะ ไม่เคลื่อนไหว ถือครองทองเท่าเดิมติดต่อกันเป็นวันที่สองแล้ว ส่วนราคาทองแท่งของสมาคมช่วงเย็นนะคะ ปิดที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท เพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ คืนนี้สหรัฐจะประกาศตัวเลขเศรษฐกิจ สาม ตัว ก็มีดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตนะคะ ตลาดประเมินว่าตัวเลขเนี่ยน่าจะลดลงเหลือ ห้าสิบหกจุดหก ในเดือนมกราคมนะคะ ดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการตลาดคาดการณ์ว่าจะลดลงเหลือ ห้าสิบสามจุดสาม ในเดือนมกราคมนะคะ แล้วก็ยอดขายบ้านมือสอง เดือนธันวาคมตลาดประเมินว่าจะลดลงเหลือ หกจุดห้าห้า ล้านยูนิตนะคะ งั้นโดยรวมแบบตัวเลข สาม ตัวออกมา น่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เงินดอลลาร์ในช่วงกลางคืนมีแนวโน้มนี้ที่จะอ่อนค่าลงได้นะคะ แนวโน้มราคาทองคำสปอตในช่วงกลางวันนะคะ อาจจะมีแรงเทขายออกมาอย่างต่อเนื่องอยู่นะคะ อาจจะปรับตัวลดลงแต่ว่าช่วงกลางคืนยังลุ้นนะคะ ว่าน่าจะฟื้นตัวขึ้นได้ ราคาทองสปอตนะคะ น่าจะเคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ แนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ ส่วนแนวรับนะคะ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ดอลลาร์ ก็ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ค่ะ สำหรับในส่วนของราคาทองแท่งนะคะ แนวต้านก็จะอยู่ สองหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบ บาท สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทค่ะ ส่วนแนวรับนะคะ ประมาณสัก สองหมื่นหกพัน บาท สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะ ทองแท่งถ้ามีอยู่อาจจะถือต่อไป ขายทำกำไรที่ประมาณสัก สองหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบ บาท สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทได้ค่ะ ลงทุนในฟิวเจอร์นะคะ อาจจะขายทำกำไรที่ทองสปอตประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ จะเข้าซื้อรอบใหม่เก็งกำไร ให้ไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ดอลลาร์ จุดขายได้ขาดทุน หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทเมื่อวานแข็งค่าขึ้นมา สี่ สตางค์นะคะ ปิดที่ ยี่สิบเก้าจุดเก้าสอง บาท วันนี้มองว่าเงินบาทน่าจะเริ่มเริ่มทรงตัวนะคะ ถึงแม้ว่าเงินดอลลาร์อาจจะอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับเงินสกุลหลักอื่นๆนะคะ เป็นผลจากว่าตอนนี้นักลงทุนก็เทขายเงินดอลลาร์ที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยเป็นหลักนะคะ แล้วก็ไปลงทุนใน เงินสกุลที่มีความเสี่ยงมากขึ้นนะคะ เงินบาทแนวรับ ยี่สิบเก้าจุดเก้าศูนย์ นะคะ แนวต้าน สามสิบ แล้วก็ สามสิบจุดหนึ่งศูนย์ บาท เมื่อเทียบกับดอลลาร์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ